ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปั๊ม ptcgaz อุดมสุข สิบสี่ กับรถยนต์ตัวอย่างครับ Toyota soluna โฉมไฟหยดน้ำครับ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดครับ เดี๋ยวเราจะเติมแก๊สจนเต็มถังและพาท่านไปสู่บททดสอบอัตราเร่งอัตราเร็วสูงสุดและอัตราสิ้นเปลืองกันครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนทางด่วนบูรพาวิถีกับรถตัวอย่างครับ Toyota soluna ไฟหยดน้ำครับ ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดครับ กับถังมัลติวาลขนาด ห้าสิบแปด ลิตรครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปสู่บททดสอบอัตราเร่งอัตราเร็วสูงสุดและอัตราสิ้นเปลืองครับ ตอนนี้นะครับกำลังจะเริ่มแล้วนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ เลขหมายเริ่มต้น เก้าเจ็ดเจ็ด หนึ่งเจ็ด ครับ set trip ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ เข็มไมล์เริ่มต้น เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับ set trip ครับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบหาอัตราเร่งอัตราเร็วสูงสุดกันแล้วนะครับ รอคอยสัญญาณเวลาครับ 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 เริ่มครับ หนึ่งร้อยยี่สิบมาง่ายๆเลยครับ หนึ่งร้อยสี่สิบมาง่ายๆเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบมาง่ายๆครับ หนึ่งร้อยหกสิบครับ โตโยต้า soluna ไฟหยดน้ำนี่แรงดีจริงๆครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ยังแค่เกียร์สี่อยู่เลยนะครับ เกียร์ห้าครับ kick down เพิ่มครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ นับได้ว่าเป็นอัตราเร่งที่น่าพอใจทีเดียวครับ สำหรับ Toyota soluna ไฟหยดน้ำครับ ขอทดสอบอัตราเร่งอัตราเร็วสูงสุดแต่เพียงเท่านี้ครับ แต่ทำให้ท่านมั่นใจได้เลยครับว่าการติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดที่ พี ที ซี นั้นนะครับ เร่งแซงได้ทันใจสั่งได้จริงๆครับ หลังจากเราได้ผ่านบททดสอบอัตราเร่งอัตราเร็วสูงสุดกันไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดชลบุรีครับ โดยอาศัยเส้นทางด่วนบูรพาวิถีนะครับ สังเกตที่ป้ายครับชลบุรีพัทยาครับนะฮะ โดยที่เราจะขับที่ความเร็ว เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดการเดินทาง เพื่อหาอัตราสิ้นเปลืองที่ดีที่สุดให้กับการใช้แก๊สในรถยนต์คันนี้กันครับ ตอนนี้นะครับขับไปแล้ว สิบ กิโลเมตร กับเลขเข็มไมล์รวม เก้าเจ็ดเจ็ดสองแปด ครับ นะครับ เราจะถ่ายให้ท่านชมเป็นระยะระยะนะครับ ตอนนี้นะครับเราขับมาถึงจังหวัดชลบุรีแล้วนะครับ เราถึงด่านเก็บค่าผ่านทางชลบุรีแล้วนะครับ นะครับ นะฮะ ด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษแล้วนะครับ สังเกตที่ป้ายนะครับ ชลบุรีพัทยาหนึ่งกิโลเมตรครับ นะครับ เลขเข็มไมล์รวมนะครับ เก้าเจ็ดเจ็ดหกสามครับ เก้าเจ็ดเจ็ดหกสามครับขับไปแล้วสี่สิบห้ากิโลเมตร นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มยูเทิร์นกันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเรากลับมาถึงด่านเก็บค่าผ่านทางบางนากันแล้วนะครับ หลังจากขับไปแล้วนะครับ เก้าสิบเจ็ดกิโลเมตรครับเลขเข็มไมล์รวม เก้าเจ็ดแปดหนึ่งห้า ครับ นะครับดูที่ป้ายนะครับ บางนาช่องที่หนึ่งถึงสามนี่เองนะครับ นะครับ อีกประมาณสิบกิโลเมตรนะครับเดี๋ยวเราจะถึงปั๊มแก๊สนะครับแล้วเราจะเติมแก๊สจนเต็มถังอีกครั้งหนึ่งเพื่อคำนวณหาอัตราสิ้นเปลืองครับ รออีกสักครู่ครับ กลับมาแล้วนะครับที่ปั๊ม ptcgaz อุดมสุข สิบสี่ กับการทดสอบ Toyota soluna ไฟหยดน้ำครับติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีด หลังจากเราวิ่งไปแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกกิโลเมตรครับ เลขเข็มไมล์รวมครับ เก้าเจ็ดแปดสองสี่ ครับ เก้าเจ็ดแปดสองสี่ หนึ่งร้อยหก จุดเจ็ด กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเติมแก๊สไปกี่บาทกันครับ
บอกว่าเขียนใบสมัครไว้บอกเขียนใบสมัครไว้แล้วกัน เดี๋ยวดูอีกที
เจ็ดสิบสอง บาท หรือ หกจุดเก้า ลิตรที่ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรครับ
เติมแก๊สใช่ไหม เติมแก๊สหรือล้างรถ คือทำนี่นะ
เดี๋ยวเราจะกลับไปคำนวณหาอัตราสิ้นเปลืองกันครับ อัตราการบริโภคแก๊สของรถยนต์ Toyota soluna ไฟหยดน้ำที่ติดตั้งแก๊ส แอล พี จี ระบบหัวฉีดนะครับ จากเลขเข็มไมล์ปลายทางที่บันทึกได้ก็คือ เก้าเจ็ดแปดสองสี่ ลบด้วยเลขเข็มไมล์ต้นทางที่บันทึกได้ก็คือ เก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ฉะนั้นนะครับวิ่งได้ระยะทางทั้งหมดจากการคำนวณ หนึ่งร้อยเจ็ด กิโลเมตร แต่จากเลขเข็มไมล์จริงที่เราวิ่งไปครับ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด กิโลเมตรครับ ใช้เงินเติมแก๊สไปเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง บาท ที่อัตราลิตรละ สิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ เป็นจำนวนทั้งสิ้น หกจุดเก้า ลิตรครับ ในส่วนของภาคการคำนวณนะครับ อัตราสิ้นเปลืองของแก๊สคิดเป็นหน่วยบาทต่อกิโลเมตรก็คือ เจ็ดสิบสอง หาร หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด ก็คือ หกสิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลเมตรครับ อัตราสิ้นเปลืองของแก๊สคิดเป็นหน่วยกิโลเมตรต่อลิตรก็คือ หนึ่งร้อยหกจุดเจ็ด หาร หกจุดเก้า ก็คือ สิบห้าจุดสี่หก กิโลเมตรต่อลิตรครับ ถ่ายทำในเดือนมกราคม สองห้าห้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองหน่วยบาทต่อกิโลเมตรในปั๊มแก๊สแต่ละแห่งจะมีราคาที่ไม่เท่ากันครับ แต่อัตราสิ้นเปลืองหน่วยกิโลเมตรต่อลิตรสามารถนำไปใช้อ้างอิงในอนาคตได้ครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะครับ ที่ให้ความสนใจในการติดตามชมผลงานของเราครับ ท่านสามารถชมภาพและคลิปวิดีโอการติดตั้งแก๊สในรถยนต์รุ่นต่างๆได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ptcgaz ดอท คอม เว็บไซต์ที่รวมรูปรถติดแก๊ส แอล พี จี และ เอ็น จี วี ที่มากที่สุดในประเทศไทยครับ ขอบคุณครับ